ครับ ก็ได้สินค้ามาจากค่ายดังค่ายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับ ว่าเป็น มัน ตรงปกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านประเทศจีนเรานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ จากนั้นแทน ชุบ ตรงปกนะครับ SK5 ซะด้วย นี่ครับ มันเป็นกรรไกร ตัดกิ่งนะครับ คือผมสั่งรุ่นนี้มาแล้วเนี่ย ผมไปทำหายแล้วติดใจ ว่ามันใช้แรงในการตัดนะครับ ไม่ต้องบีบมากมันคมมากเลยนะครับ ผมก็เลยสั่งมาอีกรอบนึงก็โอเค แต่ราคาถูกลงกว่าเก่าอีก ก็เลยมาบอกเพื่อนๆกันนะครับว่ามันใช้ดี ราคา100กว่าบาทเองครับ130 บาท ดีกว่าไปซื้อตลาดนัดอันละ100มา มันไม่มีตัวผ่อนแรงตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นตัวผ่อนแรงตัด ไม่ต้องใช้แรงเยอะ เนี่ยครับผมตัดตะเกียบเล่นเนี่ย ครับ ผมไม่ได้บีบอะไรเท่าไหร่นะครับนี่ ตัดแบบ แรงมากครับ นี่ครับ SK5 มันก็คมคมมากเลยนะครับ เสียดายผมไม่รู้เอาไปวางไว้ไหนหายไปซะหนึ่งอันก็เลยติดใจก็เลยลองซื้อมานะครับ ใช้ระยะเวลาสั่งประมาณ 1 อาทิตย์ครับตัวนี้ 1 อาทิตย์มาถึงแล้ว ก็ ให้ชมกันนะครับ ไปไหนหมดละ ลอง ตัดผมว่ามันไม่ต้องออกแรงมากแล้วผมบีบแค่ นิดเดียวมันก็มันคมมากเลยนะครับผมบีบ ดูในกล้องเสียวนิ้วจัง มันแบบมัน ได้ยินเสียงไหมครับมัน คือถ้า เพื่อนๆที่เป็นสุภาพสตรีเอาไปใช้ตัดกิ่งไม้นี่สบายครับกิ่งใหญ่ๆนี่ ไม่ต้องออกแรงกดมากนะครับ ยิ่งเป็นกิ่งไม้สดนี่ เข้าแบบ ง่ายๆเลยนะครับ คุณภาพสินค้าเขาก็ ผมว่าโอเคเหมาะสมกับราคานะครับ แต่ไม่ได้รีวิวบอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ คือตอนแรกก็คิดว่าเขาจะไม่มี ไอ้รุ่นนั้นมันจะไม่มีตัว SK5 นี่มาตอนนี้รุ่นนี้มันมีก็แสดงว่าเขาใช้ใบมีดเป็น เพราะว่าใบมีด SK5 มันแข็งคม ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่มันก็คมจริงๆแหละครับ ก็เลยฝากไว้ครับ นี่ แจ๋ว